บรรยากาศยามเช้าครับ ออกมา ปั่น จักรยาน แล้วก็ไปช่วยหลวงพี่ถือย่าม รับ อาหารบิณฑบาตด้วย ก็อยากจะมาขอบคุณเพื่อนๆอีกทีครับ อยากขอบคุณเพื่อนๆอีกทีหนึ่งที่ ให้โอกาสผมได้ จักรยานคันนี้ครับ ได้ใช้งานได้ปั่นไปไหนต่อไหน เป็นประโยชน์ด้วยครับ ขอบคุณอีกทีหนึ่งนะครับ ผมให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับ พอดีว่าไม่สะดวกในการถ่ายทำ โอเคนะครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม โอเคนะครับ สวัสดีครับ